เห็นนมข้าวโพดไหม นมข้าวโพด26 บาท เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย เอากี่อันจ้าตัวเอง เดี๋ยวเขาจะกินให้ดูเลยเขาจะกินโชว์เลย นี่กินมันหน้าร้านเลย <laughs> กินหน้าร้านเลย มันทอดนะชุบแป้งทอด อืม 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 อืมนี่ก็น่ากิน ดู นี่สตรอเบอรี่ยำยำ อันนี้เหมือนบุกอะ บุกนะ บุกห่อสาหร่ายและชุบแป้งทอด23 บาท4 อัน อร่อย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 เป็นเส้นบุกนะ ใช้ได้ใช้ได้ อ๋อ หาอะไรกินที่ Lawson นี่แหละ <laughs> แซ่บ นี่ไข่ต้ม ไข่ต้มยางมะตูม อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้พวก คล้ายๆครัวซองสลัดไข่ แฮมเบอร์เกอร์ อืม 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 อร่อย ยำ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  ยำยำ ไปได้เลยจ้ะ นะ มารถไฟฟ้ามีของกินอร่อยเลย สบายใจเลย เอาด้วย เอาด้วย ร้อยบาทร้อยเลยน้องเนอะน้องพ่อเนอะ พอแค่ได้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ร้อยเลยแหละ มีเพื่อกัน
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าไปของตัวและจับผูกสายหรือราวขณะเดินทางขอบคุณค่ะ Attention, please move inside the train, away from floor areas and hold strap or handrail firmly while standing.
อร่อยอร่อย
Thank you.
มีอันนี้กันหนองพ่อยำสาหร่าย น่ากินนะ เขาอุ่นได้นะเขามีที่อุ่น แต่ว่าเราไม่อุ่นเรากินเลย พอเดินไปเดินมาเหนื่อยโอ้นี่ไงโยเกิร์ตแบบกรีกก็แบบกรีกโยเกิร์ตอ่ะ เนี่ยโยเกิร์ตกรีกก็39 บาท อยากกินอันนี้ไหมตังนี่69 บาท นี่ ตังไม่พอ <laughs> เค้กอะไรอ่ะสตรอเบอรี่พุดดิ้ง อยากกินเลยตังไม่พอแล้วอ่ะ ตังหมดอ่ะเดี๋ยวไม่มีค่ารถกลับบ้าน <laughs> อันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งคืออะไรจ๊ะ น่าสนใจเนาะ แล้วของกินหลากหลายเนาะใน Lawson เนาะนี่คือ Lawson นะ Lawson 108เออเอ้ย010เออ108พูดถูกละ Lawson 108นะ ได้ค่าโฆษณาไหมเนี่ย <laughs> นะอยู่หน้า Lawson 108สถานีรถไฟฟ้า กินน้ำมะ เนี่ยรถติดๆนะ รถติดๆก็ขึ้นมารถไฟฟ้าได้นะกลับบ้านรถไฟฟ้าได้ นะคะของกินเยอะเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวไปท่ายติดเผื่อนไม่ได้เดี๋ยวนั่นเรา เดี๋ยวติด พิษกอดชุมชน พิษกอดชุมชน ไปแล้ว อุ้ยเสียงดังจังรถ แล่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  แต่ย่าไฮไลท์ตรงนี้อีกนิดนึงได้ไหม แต่ดูรถที่แบบว่าวิ่งบัดบัดบัดเนี่ยโอ้โห พระคุณทั้งหลาย อร่อยค่ะเมื่อกี้แวะ Lawson นะ รถไฟฟ้าไปแล้วพี่น้องจ๋าอีกทีอีกที สวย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  นู่นเราจะเห็นนู่นน่ะโอ้ เราจะเห็นวัดตรงนู้นนะคะเห็นไหมคะใครเห็นมั่งวัด วัด อะไรนะวัดอะไรนะที่ดังๆที่มีพระองค์ใหญ่ๆวัดปากน้ำ วัดปากน้ำอยู่ไกลๆนู่นเลย เดี๋ยวดูรถต่อนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวย่าไฮไลท์ตรงนี้หน่อยนึง อยากให้เห็นรถไฟฟ้าวิ่งเข้ามาน่ะเพราะแต่ไฮไลท์มันจะย้อนหลัง5 นาทีนะ แล้วเราจะไป ปุ๊บมันก็ไม่ได้ ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจมาดูปริมาณรถเยอะๆโอ้โหมอเตอร์ไซค์ขับขี่ระวังหน่อย